ว่าไงนะ เจ้ารองขายฟาร์มไปแล้วหรือ ทำไมถึงได้ทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ ไอ้ลูกเนรคุณกล้าขายสมบัติของตระกูลให้ผู้อื่นได้ยังไง แล้วเจอตัวมันไหม เพราะคุณชายรองต้องออกเดินทาง เลยขายฟาร์มเพราะไม่มีเงิน ข้าคัดค้านตั้งแต่แรกแล้ว ก็ยังยกที่แปลงนั้นให้มันเอง ตอนนี้ทางฟาร์มก็ได้ทำสัญญาขายกับตระกูลเฮอ อะไรนะ ทำสัญญาขายกับตระกูลเฮองั้นหรือ ไปซื้อกลับมา เพราะเรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตระกูลนั้นอยู่ เจ้าไปซื้อที่แปลงนั้นกลับมา ต้องเสียเงินเท่าไหร่ข้าก็ยอมจ่าย ขอรับนายท่าน ข้าจะเอาที่แปลงนั้นกลับมาให้ได้
ท่านแน่ใจหรือว่าจะยอมจ่ายเป็นสองเท่า
ที่ข้าให้ราคาสูง เพราะเป็นการขอบคุณที่เจ้าช่วยพัฒนา แต่เพราะมันเป็นทรัพย์สินของตระกูลหลิน ราคานี้ถือว่าสูงมากแล้ว
<laughs> ที่ท่านพูดมามันก็ฟังดูเข้าท่า แล้วท่านได้นำเงินมาหรือไม่
สิบแปดตำลึงก็พอ
ไม่
สิบแปดตำลึงไม่พอหรือ
แต่หลินจิ้นเขาขายให้ข้าในราคาสี่พันตำลึงนะ ในเมื่อจะจ่ายเป็นสองเท่า ก็เอามาแปดพันตำลึง
อะไรนะแปดพันตำลึง ใครมันจะไปหาเงินมากมายขนาดนั้นมาจ่ายได้กันเล่า
ในเมื่อไม่มีเงินข้าก็ไม่เสียเวลาคุย เชิญกลับไปได้แล้ว
เฮ้ยเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืน แต่กล้ามากระตุกหนวดเสือ เห็นทีต้องให้นายท่านจัดการสิแล้ว เด็กนั่นเสียสติไปแล้วหรือ ถึงได้กล้าลองดีกับตระกูลลิน ท่านพ่ออีกฝ่ายเป็นแค่เด็กให้ข้าไปจัดการเอง ข้าจะไปด้วย อาเฉาอาเฉา คนจากตระกูลหลินมาอีกแล้ว คราวนี้รถม้าของตระกูลเลยละ
รถม้า คงจะเป็นแม่เลี้ยงของหลินจิ้นละสิ ข้าจะต้อนรับอย่างดีเลยละ ไปช่วยข้าต้อนรับพวกเขาหน่อยสิ
ไม่มีปัญหา นายท่าน ฟาร์มอยู่ตรงนั้น แต่รถม้าเข้าไปไม่ได้ เข้าใจแล้ว ข้าจะลงตรงนี้แล้วเดินเท้าเข้าไป อี มีแต่โคลนเต็มไปหมด สกปรกแถมยังเหม็นเน่า เจ้าเลือกที่จะมาเอง เพราะฉะนั้นอย่าโวยวายอยู่เลย รีบลงมาเถอะ <laughs> เพราะข้าเอาขี้วัวใส่ลงไปในโคลนพวกนั้นยังไงเล่า
มากันหรือยัง
พวกเขาอยู่ด้านล่าง เป็นพ่อแม่ของลินจิ้น
ออกไปวิ่งเล่นเลยสิเจ้าไก่ ฮิฮิ เอ๊ะ
เอ๊ะ ไก่มาจากไหนเนี่ย
กล้ารังแกหลินจิ้นดีนัก อย่ามาโทษว่าข้าใจร้ายเลย